โหนกแก้มสูง มันเป็นกระดูกจะแก้ยังไง สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศในคลาสเรียนกัวซาผิวหน้า วันนี้ทำมากับใครคะ
ຊື່เจี๊ยบ สบายดีทุกคน
คุณเจี๊ยบนะคะ เดินทางมาจาก
สปป.ลาว
สปป.ลาวเลย มาเรียนคลาสนวดหน้า กัวซาผิวหน้า แล้วก็แว็กหน้ายกกระชับนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนหน้าบานเป็นหน้าเรียว เปลี่ยนจากโหนกแก้มสูงให้โหนกแก้มต่ำลงได้ด้วยการกัวซา อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมีการเดรนน้ำเหลือง ในการเดรนน้ำเหลือง ขั้นตอนการเดรนน้ำเหลืองนะคะ วอร์มให้อุ่น
วอร์ม
เวลาทำเทคนิคคือไปให้สุด
อือฮึ
โอบ ลูกค้าจะรู้สึกสบาย และเวลาที่ทำเราก็อาจจะต้องมีการเติมคอลลาเจนนะคะ เติมคอลลาเจนลงผิวด้วยเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับผิว เพราะว่าตัวคอลลาเจนนะ มันช่วยในเรื่องของฟื้นฟูผิวหน้า ให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น เวลาที่เรากัวซา จับกัวซาและเอียงประมาณ 45 องศา
อือฮึ
ไปที่ขอบด้านล่างขึ้นมาด้านบน ถ้าเวลาเราทำไป มันจะรู้สึกกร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 ึกไม่ต้องตกใจ นี่คือกล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยว
อืม
เพราะเวลาที่เราเคี้ยวข้าวเนี่ยค่ะ กล้ามเนื้อมัดนี้มันจะทำงาน
อืม
พอกล้ามเนื้อมัดนี้ทำงานเนี่ย มันจะเกิดผังผืด และไอ้ผังผืดตรงก้อนเนี่ย มันจะทำให้แก้มเราเนี่ยบวมบาน เราสังเกตดูนะคะว่าใบหน้าของเราเนี่ยสองฝั่งจะไม่เท่ากัน
อืม
จะมีฝั่งหนึ่งที่ใหญ่กว่า
อืม
และฝั่งหนึ่งที่เล็กกว่า ให้เราเริ่มต้นฝั่งที่ใหญ่กว่า 3 ครั้ง
อืม
พอหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บ
ร่องแก้ม
ลองแก้ม
ร่องแก้ม
มาแบบนี้ค่ะ คราวนี้นะคะ ไฮไลท์บางท่านบอกว่าโหนกแก้มสูง
อืม
มันเป็นกระดูกจะแก้ยังไง ถ้าปรับโหนกแก้มสูง เราก็จะใช้มือของเรา
อือฮึ
บริเวณตรงช่วงนี้ ปรับ เวลาปรับหมุนวนเบาๆอย่างนี้ได้ หรือดึงขึ้นแบบนี้ได้
อือฮึ
เห็นไหมคะมา เดี๋ยวลองให้คุณเจี๊ยบทำ
การปรับโหนกเนาะก็คือที่ครูเพิ่นบอกเนาะเราก็จะใช้ส่วนนี้ปรับเตี้ยๆถี่ๆเตี้ยๆถี่ๆวนๆไปจั่งซี้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าสูงมากเกินไป แล้วเรายกปึบปึบปึบ
อือฮึ
มันจะเหมือนเป็นการทุบ และลูกค้าจะรู้สึกเจ็บ
อืม แม่น
ให้เรายก เตี้ยๆถี่ๆ
อือฮึ
เหมือนกับเมื่อกี้ที่คุณเจี๊ยบทำ
อือฮึ
หลังจากนั้นยังไงต่อคะ รีด เวลาที่เราเก็บนะคะ ขอประทานโทษค่ะ เอียงหน้าลูกค้า และเก็บดึงขึ้นมา
เก็บทีละข้าง
ใช่ค่ะ เก็บทีละข้าง เก็บทีละข้าง เวลาที่เราเก็บจากมุมปากมาที่ติ่งหู
ติ่งหู
ด้านล่าง
อือฮึ
รีดมา 1 2 3 อันนี้สำคัญมาก เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวถ้าเรานะคะ เวลาที่เรารีดไม่สุด ปัญหาที่เกิดขึ้นคือจะรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีอะไรห้อยๆ
ยังห้อยอยู่
ฉะนั้นเนี่ยมันต้องรีดขึ้นมาให้สุด บริเวณตรงช่วงนี้ก็ต้องรีดขึ้นมาให้สุด ในกรณีนะคะที่แบบว่าตัวเล็กแล้วน้ำหนักมือไม่ถึง เราสามารถที่จะทำท่านี้ได้ พอเวลาเรารูดไปอย่างเงี้ยค่ะ รีดขึ้นไป มันจะรู้สึกติดช่วงนี้ ช่วงบริเวณตรงช่วงนี้นะคะ จะเป็นจุดศูนย์รวมของระหว่างเส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำ ท่อน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็เส้นประสาท คราวนี้เราก็มาบริเวณคอ ถ้าบางท่านนี่คอบ่าไหล่ตึงจัดนะ เลือดจะไหลเวียนไม่ดี พอเลือดไหลเวียนไม่ดีเนี่ย เลือดบริเวณตรงส่วนนั้นจะเป็นเลือดคลั่ง พอเลือดเสียเนี่ย ถ้าเรากัวซาไปปุ๊บนะคะ ไอเลือดตัวที่มันเสียเนี่ย มันก็จะกระแตกออก กระจายออก นี่คืออาการซา
อาการซา
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากัวซาเนี่ย ถ้าเรากัวซาแบบถูกวิธีจะไม่เกิดผื่นบนใบหน้า ฉะนั้นนะคะ บางท่านจะบอกว่า เอ๊ะ แค่กัวซาผิวหน้าเนี่ยทำเพียงแค่จุดเดียวได้ไหม ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าทุกจุดบนใบหน้ามันเชื่อมต่อกันหมด อย่างบางทีเราเก็บแก้มทำไมเราถึงต้องมานวดบริเวณคอด้วย เพราะว่าเราโกยของเสียมาแล้ว เราเดนน้ำเหลืองมาแล้ว เราก็ต้องนำน้ำเหลืองไปทิ้งให้หมด การที่จะทิ้งเราก็ต้องมาเปิดท่อน้ำเหลืองเห็นไหมเริ่มซาขึ้นมาละ
แล้วก้อนมันก็สิยุบลง
ยุบลงรู้สึกเล็กลงเลยใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ค่ะ ก้อนจะเล็กลง แล้วลูกค้าก็จะสบาย ลูกค้าก็จะผ่อนคลาย เทคนิคนี้นะคะ ง่ายๆ เปลี่ยนจากหน้าบานเป็นหน้าเรียวได้ แล้วก็โหนกแก้มสูงก็สามารถปรับโหนกแก้มให้ต่ำลงได้ ด้วยเทคนิคการนวดแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ทันกับคุณเจี๊ยบ ขอตัวไปก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคน แล้วก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ